ฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ไม่เห็นสายเอวเลยดื้อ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 เพลงไหนไม่ร้องได้แค่นี้อ่ะ ฮะเพลงอะไรนะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากสายเอวด้วยหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษาสายเอวด้วย ฝากไว้กับฉันนะวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เออเออเอย จบแล้ว แม่ร้องท่อนอื่นไม่ได้แล้ว จบแล้ว เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง พื้นค่ะ พื้นค่ะ พื้น